ดอมเองเป็นความหวังของครอบครัวไหมคะในการที่ต้องต่อยอดธุรกิจเดิมที่ครอบครัวสร้างเอาไว้
มันเป็นความคาดหวังด้วยความที่เราเป็นเด็กเราไม่ได้เข้าใจเขามากขนาดนั้นว่าทำไมต้องคาดหวัง
อืม
ขนาดนั้นดังนั้นคือเราเองที่กำลังแสวงหาโอกาสที่เราจะได้เป็นตัวของเราเองเราเข้าใจครับว่าเราทำให้เขาผิดหวังถึงเป็นคำถามว่าแล้วทำไมต้องคาดหวัง
อืม
เพราะในเมื่อคุณควบคุมอะไรไม่ได้เราเชื่อว่าถ้าเกิดเรามองเห็นทางที่จะไปเราจะมีความมุ่งมั่นด้วยตัวเอง
อืม
แต่จากการสร้างกฎระเบียบให้ มันทำให้ความมุ่งมั่นเราไม่ได้เหลืออะไรมากนักท้ายที่สุดเราก็จะเอ็นอัพด้วยการทำได้ไม่ดี
ซึ่งขนาดแค่ไปเล่นกีฬาเทควันโดเนี่ย ก็โดนขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วตอนที่เข้าวงการบันเทิงไม่ยิ่งหนักเหรอคะ
ค่ะ
มันเหมือนกับอยู่ดีๆก็มีอะไรเข้ามาในชีวิตมากกว่าคนที่พาเข้าวงการบันเทิงอย่างคุณมิ่งขวัญแสงสุวรรณ
อ๋อพี่มี
อืม
พี่มิ่งก็ได้คุยกันได้เจอกันซึ่งตัวพี่มิ่งเองก็สนใจใน
ค่ะ
attitude
ค่ะ
เราบอกว่า ลองไปแบบว่า เทสหน้ากล้องนี่สมัยก่อนนะ
เทสหน้ากล้อง
เทสหน้ากล้อง
ค่ะ
ไปถ่ายรูปเก็บไว้เผื่อมีงานการอะไร แต่ end up ก็ได้กลายเป็นการสัมภาษณ์ เพื่อเข้าไปประกวดหนุ่มสาวแพรวเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะได้ไม่ได้สนใจคือไปก็คือทำแล้วก็เป็นตัวเรา
ค่ะ อืม
เพราะมันไม่มีโอกาสไหนที่จะได้เป็นตัวเราอยู่แล้วคือจริงๆแล้วพี่มิ่งจะมาขอเนี่ยเขาก็ไปขอทางคุณแม่
ค่ะ
ซึ่งคุณแม่โอเคไหมฮะ
คุณแม่โอเคครับ
คุณแม่โอเคแต่คุณพ่อ
คุณแม่โอเค คุณพ่อเนี่ยโอ้โห
ไม่เลยฮะ
ไม่เลย
ลูกฉันออกนอก track อีกแล้ว track นักกีฬาตอนนี้เป็น
ไม่เลย
track นักแสดง
ไม่เลยคือแบบ
ค่ะ
ทุกคนรู้วงการบันเทิงมันมีเด็บ
แล้วคุณพ่อทำงานสื่อด้วยอะค่ะ
โอ้โห
คงเห็นเยอะ
ที่สุด
อืม
ก็ประโยคเดิมฉันก็เรียกของฉันมาดีๆอยู่ดีๆจะพาตัวเองไปอยู่ในที่ที่มันมีความสุ่มเสี่ยงเพื่ออะไรไกลขนาด
ตอนเข้าวงการเนี่ยอายุเท่าไหร่คะ
18
แต่ในที่สุดแล้วก็กลายมาเป็นคนในวงการพูดง่ายๆก็คือขัดใจพ่อไหม ทะเลาะไหม
ครั้งนี้ไม่ได้ทะเลาะเพราะว่าจริงๆแล้วตอนที่มาทำงานวงการบันเทิงเนี่ยเราก้ำกึ่งคือมันยังเรียนอยู่อะ ยังมีช่วงเวลาของตอนเรียนมหาลัยอยู่ดังนั้นคือเรื่องงานทั้งหมดก็ยังแบบ เราไม่ชินอะ เรายังรู้สึกว่าเราเป็นคนปรับตัวช้าก็จะยังเรียนอยู่
ในมุมหนึ่งเนี่ยของการเข้าสู่วงการของคนภายนอกที่เรามองเนี่ยเราไม่เคยรู้เลยนะว่าเขาผ่านกระบวนการในการที่ เหมือนกับว่าต้องดิ้นรนนะเข้าใจไหมต้องดิ้นรนในการต่อสู้ในการสร้างตัวตนในการหาตัวตนเฮ้ยฉันจะไปยังไงดีหรือแม้แต่คล้ายๆว่าเหมือนต้องพิสูจน์ตนกับครอบครัว
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ามองภาพภายนอกก็คือโอ้ยไฮโซเข้าวงการเว้ยแล้วอีกด้านหนึ่ง
อืม
มีชื่อเสียง มีรูปร่างหน้าตา
ค่ะ
มันครบทั้งหมดนะ ตอนนั้นคือพูดง่ายคือมาปุ๊บก็เหมือนมีภาษีเหนือชั้นกว่าคนอื่นละเรา
ถูกนั่นคือสิ่งที่ทุกคนมองเห็นตอนเด็กๆตัวเล็ก พ่อก็ให้กินนม อ๋อกินนมจนต้องย้ายน้ำทั้งหมดออกเพื่อบังคับเหมือนให้ลูกกินนม
<laughs>
ตัวมันก็ใหญ่ขึ้นใหญ่สูงขึ้นสูงขึ้นตาม
ค่ะค่ะ
อืม
ลำดับ
อืม
เราเองอยากไปเรียนเทควันโด
ค่ะ
อยากจะให้เขาเห็นว่าเราดูแลตัวเองได้ช่วยเหลือตัวเองได้เราก็ออกกำลังกาย จนกระทั่งเรามีรูปร่าง
อืม
อืม
ของนักกีฬาเราไม่ได้
ค่ะ
อืม
บอกว่าโอ้โหล่ำสันมาก ไอ้สิ่งที่มันปรากฏอยู่ บนปกหนังสือหรือเป็นแฟชั่นเซ็ตข้างในมันเป็นสิ่งที่เราสร้างไอ้นามสกุลน่ะมันเป็นสิ่งที่ห้อยท้ายแล้วเราเลือกไม่ได้
ค่ะ อืม
ผมอยู่ในภาวะที่ผมเลือกไม่ได้ดังนั้นคือจะทำยังไงก็ได้ ให้ดอมได้เป็นดอม นะคือรูปร่างนี้นะบิวนี้นะ
อืม
เนี่ยดอม
ค่ะ
แต่ไอ้ส่วนคนจะเรียกจะได้ไม่ผิดว่าเป็นดอมไหนมันก็มีแค่นามสกุล
อืม
ซึ่งมันไม่ได้มีผลอะไรมากนะใช่แต่ทุกคนมองหมดเลยว่าเฮ้ยดอมเหตระกูลเป็นอะไร
อืม
อืม
เราก็บอกก็เนี่ยครับคุณพ่อ
อืม
ค่ะ
แต่คือมันไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ
นี่ คือวันนี้พอเราคุยปุ๊บผมกลับรู้สึกเหมือนกับว่าโอ้เขาดูเหมือนมีความทุกข์ด้วยซ้ำในการพยายาม
มีความกดดัน
มีความกดดันแต่ถ้าคนอื่นมองเข้ามาณวันนั้นจะต้องมองว่าโอ้โหชีวิตนี้แบบ
น่าจะสบายน่าจะง่ายๆนามสกุลขนาดนี้
ฟรุ้งฟริ้งที่สุดเข้าใจไหมฟรุ้งฟริ้งที่สุด
มันดูเป็นแต้มต่อไงครับ
ใช่มันดู
มันดูเป็นแต้ม
ค่ะ
เป็นแต้มต่อมาก
ต่อแต่ในขณะเดียวกันคือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องพยายามมากกว่าเดิม
อืมพิสูจน์ตัวเองหนักขึ้นไปอีก
เพราะนั่นคือความคาดหวังของคนอื่นที่มองเห็นเราว่าเอ้ย
ค่ะ
ดอมเหตระกูล
เดี๋ยวจะไปเรื่องความรักแล้วนะแต่ขอคำถามอีกนิดนึงนะ
ครับ
จุดไหนที่เราสามารถเอาชนะใจพ่อได้ว่าโอเคเราจะอยู่ในวงการบันเทิงแล้ว มีไหม
มันไม่มีทางเอาชนะใจเขาได้หรอกครับเพราะว่าความคาดหวังของคนแต่ละคนไม่เท่ากันเนี่ย
แล้วเขาก็ยังคาดหวังแบบนั้นอยู่เรื่อยๆเลยเหรอ
ตอนนี้เขาน่าจะวาง
อืม
จริงๆเขาเบื่อเขาเบื่อไปเอง
ด้วยอายุของ แต่ตอนนี้คุณพ่อ
<laughs> ไม่ได้ยอมรับเบื่อไปเอง
ก็ 80แล้ว คุณพ่อก็ไม่ได้
ค่ะ
เขาไม่ได้คาดหวัง คือมันไม่มีใครทำให้ใครเปลี่ยนใจได้แล้วพี่ฉอดท้ายที่สุดอะคือเขาจะเป็นคนวางเองเมื่อมันถึงเวลาการปล่อยวางที่ว่าทำให้เรารีแลกซ์มากขึ้นถ้าเรื่องจะยอมรับไม่ยอมรับนั่นเนี่ยก็แล้วแต่คุณพ่อ
อืม เขาเคยชื่นชมดอมเหตระกูลในหน้าจอบ้างไหมคะเช่นแบบโอ้โห
ดูไหมคะคุณพ่อดูไหมดู
พ่อชอบเรื่องนี้จังเลยอะไรเงี้ยมีบ้างไหมคะ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เลยเหรอ
ไม่เคยจะไม่เคยเห็นชื่อผมอยู่บนหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ด้วยซ้ำ
โอ้
อ๋อเหรอ
เพราะว่าหน้าบันเทิงมันจะอยู่บนชั้นเดียวกับห้องทำงานคุณพ่อ
ค่ะค่ะ
อืม
เขาพูดเลยว่าแบบถ้ามันจะดังเดี๋ยวคนอื่นเขาก็เขียนมันเองแหละ
โอ้แปลกมาก
อืม
ค่ะ
เออเราไม่ได้สังเกตเนาะ
ใช่ไม่เคยสังเกตเลยแล้วไม่เคยรับรู้มุมนี้เลยนะ
อ๋อไม่ได้สังเกตเลย แล้วน้อยใจไหมคะถามทั้งที่น้อยใจนะเดี๋ยวคุณครูมารีบเขียนบรรยาย
คือบอกว่าถ้าเกิดอย่างในกรณีของคุณพ่อเราเข้าใจแล้วเรารู้สึกว่าดี
ค่ะ ค่ะ
ดีด้วยซ้ำที่ไม่ใช่แบบเรามีของเราเองแล้วก็ต้องเขียนเชียร์กันส่งเสริมกันนึกออกไหมของเราอะเราเป็นลูกเป็นหลานอะ
อื ม ค่ะค่ะ
พ่อเขาบอก
ไม่เลย
ไม่จำเป็นตัวเขาเองก็มีหลาน แล้วทำไมเอาอำนาจหน้าที่ตัวเองในการที่จะต้องมาเขียนดันลูกตัวเองเพื่ออะไร
คุณพ่อเป๊ะมากจริง
แต่เขาก็ไม่เคยถึงขั้นขอให้เราหยุดหรือเลิกหรือออกจากวงการมาทำธุรกิจเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เขาเคยบอกว่า เราคิดว่าเราจะอยู่ได้นานแค่ไหนเราคิดว่ามันจะมีอะไรที่มันมั่นคงกว่านี้ไหมเราบอกมันทำได้เพราะมันไม่ใช่ว่ามันทำไม่ได้
ๆค่ะ
คนที่อยู่ในวงการมาก่อนมันก็อยู่กันมาเรื่อยๆไอ้คนที่มันจะอยู่ต่อไม่ได้คือมันไม่ได้วางแผนนั่นเป็นความคาดหวังของเขา
ค่ะ มาโดยตลอด
ซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยบอกว่ามันมีหลายอย่างที่ต้องทำไอ้การพิสูจน์ตัวเองหรือการหาจุดยืนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้น
อืมค่ะ ความรักกันบ้างดีกว่าค่ะ
เอาละค่ะได้เวลา
จริงค่ะ
คุณอารมณ์ด้วยความเป็นที่เป็นผู้ชายที่นักกีฬาตัวสูง
แล้วค่ะ หุ่นดี
ใช่ฮอตไหมคะตั้งแต่สมัยวัยรุ่น
ไม่นะ
จริงเหรอ
ไม่เลยเหรอคะ
หุ่นขนาดนี้นะ
หน้าตาเราจะธรรมดานะเหมือนในแบบที่มันมีแต่รูปร่างเราเห็นคนหล่อมาเยอะ
อืม
เราอยู่ในวงการอ่ะ
แต่เราก็เป็นพระเอกอ่ะเข้าใจไหมคือ
ใช่ใช่
ดังนั้นคือมันแยกออกเป็นว่าเราเป็นพระเอกเพราะหน้าตาหรือเราเป็นพระเอกเพราะความสามารถ
อืม
หรือเราเป็นพระเอกเพราะบุคลิกภาพเพราะรูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียวมันไม่ได้พิสูจน์ถึงความสำเร็จ
อืม
มันเลยไปกลายเป็นที่มาว่าเราก็ต้องพยายามพัฒนา
อืม
ศักยภาพในเรื่องของการแสดงของเราให้มันขึ้นไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ในเรื่องของ ชีวิตดูเหมือนว่าเราเติบโตมาในครอบครัวที่ค่อนข้างจะเข้มงวด
ครับ
เรื่องของความรักนะ ห้ามมีแฟนหรือเปล่าหรือว่าแบบมีได้เอ้ยเรื่องของผู้ชายได้เลยตามสบายลูกหรือแบบ
เป็นเรื่องที่คุณพ่อคุณแม่ก็ห่วงเพราะเขาเองก็มองว่า
จริงๆนะถ้ามองนะนั่นคือความเป็นคุณลูกคุณหนูในรูปแบบหนึ่งเพียงแต่ไม่ได้เป็นคุณหนูที่แบบว่ามีฟูกมารองรับมีแบบพรมปูแต่จริงๆนี่คือความ
ใช่ใช่ ค่ะ ใช่
พยายาม
มีกรอบมีความกดดัน
ปกป้องในรูปหนึ่งในรูปแบบหนึ่งนะ
ค่ะ
ซึ่งเราถึงบอกว่า ถ้ามันมากเกินไปมันจะทำให้เรา สูญเสียโอกาสหลายๆอย่าง
อืม
จนกระทั่งถึงแบบถึงขั้นที่เรียกว่าแบบอาจจะเป็นง่อยไปเลยก็ได้ ผมมองว่าความรักอ่ะ มันไม่ได้เกิดขึ้นแค่ครั้งเดียวในชีวิตคนเราแล้วความรักมันมีได้กับคนหลายๆคน
เราอาจจะรักคนหลายๆคนพร้อมๆกันก็ได้
พร้อมๆกัน
มุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก